อืม
<coughs> ไม่ต้องมีจ้าอยู่คนเดียวกับลูกแม่นพี่น้องข่อยไปเที่ยวกับลูกข่อยก็มีความสุขดิ ไปเที่ยวกับลูกถึงแม้จะไม่ได้อยู่กับลูกประจำแต่ไปอยู่กับอู้สิงเก่ง เดี๋ยวจะเรียกตัวเข้ามานะเดี๋ยวจะเรียกตัวเข้ามาออดิชั่นเด้อ สิงเก่งเด้อ เตรียมตัวหรือยังเตรียมตัวเตรียมใจหรือยังบาร์โฮสนั่น เตรียมตัวเตรียมใจไป เมื่อคืนนี้ก็ไปศึกษาดูงาน ก็ได้ข้อมูลมาเยอะเยอะพี่น้องโอ้ย แต่ว่ากับปัญหาหลายอยู่
หนักใจดิข้อมูลเยอะเลยหนักใจ
ข้อมูลเยอะก็เลยหนักปัญหาเยอะ พูดถึงโตเกียวนาริตาก็น่ารักก็ไปญี่ปุ่นก็ได้ภาพน่ารักกลับเข้ามาแล้วความทรงจำดีๆแล้วก็ น้องๆก็เลยแบบ ใกล้ชิดคุณพ่อพี่น้องถามว่าเมืองไทยหม่องเที่ยวเบื้อไปเบื้อประเทศไทยจะว่า มันก็ไปตอนไหนก็ได้ในประเทศไทยแหมเนี่ยวะ ประเทศไทยไปย้ำเด็กกระไดแหม แต่เมืองนอกเราก็นานๆปีละครั้งปีละหนึ่งครั้งที่เราจะไปหนึ่งแหละ การไปเมืองนอกนี่มันเป็นการที่ว่าเขาได้ไปเลี้ยงลูกอีหลีเขาได้ไปส่วนลูกยกลูกอาบน้ำนั่นนี่นู่น ข่อยบ่ได้เอาพี่เลี้ยงไปนำเด้พี่น้องบ่ได้ มีอันบ่ได้เอาพี่เลี้ยงไปนำเด้ก็มีแต่น้ำตาลโกกี ที่ส่วนซอยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาส่วนซอยคือดูได้5 นาที10 นาทีสินะเข้าห้องน้ำห้องท่ากับเปลี่ยนเบิ้งให้แน่เฝ้าให้แน่แค่นั้น แต่สุดท้ายแล้วอาบน้ำแต่งตัวแปรงฟันล้างหน้าล้างอะไรมันก็เป็นค่อยเหมือนเดิม นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว
ก็ปล่อยมาดู
เด็กหน่อย ก็คือเขาก็เป็นพ่อแม่พี่น้องภาระเราไม่ผลักให้คนอื่น ภาระลูกขอบคุณนะครับภาระลูกคือภาระเรา ลูกไม่ใช่ภาระผมขอพูดผิดนะครับขออภัยลูกไม่ใช่ภาระแต่ลูกคือหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะต้องดูแลนะครับ ลูกไม่ได้แปลว่าภาระเพราะว่าคุณตั้งใจให้เขาเกิดเขาไม่ได้โทรมาก่อนว่าเขาจะเกิดวันนี้วันนี้พรุ่งนี้แต่คุณ
มันคือเปลือนแรงเก่ง
อะไรล่ะ มันหล่นไงหล่นนั่นหล่นนี่ คือลูกไม่ใช่ภาระลูกคือหน้าที่ในสิ่งที่คุณทำเขาเกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมแล้ว เขาสิมิตรบารักลูกรักลูกแต่ว่าย่ามลูก ขี่บ่อยากล้างลูกด่างบ่อยากละบ่อยากล้าง กลลูกนี่มันบ่ได้เด้พี่น้อง นะครับ อันแพมเพิร์ดนี่แพมเพิร์ดลูกเฮานี่พี่น้อง ดากลูกเฮานี่ว่าอะไรมันจะบอกว่านะ อันก้นลูกเฮานี่พี่น้องอันบักทุอันบักฟักทองเหลืองๆเฮาก็ต้องโจก
อืม
ต้องขี้เดียดไปเลยเด้พี่น้อง แต่ก่อนเป็นคนขี้เดียดแต่ว่าพอมาดูเจอลูกเดียเนี่ยโอ้โจกเลยเบิดโจกฮอดลืมฮอดหยังเลยเบิดพี่น้อง อย่างที่บอกว่าลูกคือไม่ใช่ภาระลูกคือหน้าที่ของเรา เมื่อมีเวลาเราเรียนเต็มที่ไม่ต้องเอาคนพวกนี้มาเลี้ยงเสริม ถ้าเสริมน่ะ ถ้ามันจำเป็นนะเสริมอยู่แต่ว่าถ้าเข้าไปหน่อยๆนี่คือจะค่อยไปหน่อยๆนี่ไม่ต้องเสริมก็ได้เขาดูได้อยู่แล้วเต็มที่ ขอแค่ว่ามีคนมาเฝ้าตอนข่อยปวด เข้าห้องน้ำปวดตอกปวดท้ายแค่นั้นนะครับ แค่นั้นเลยเพราะเราเคยทำอยู่แล้วมันจะไม่ยากอะไรที่เราเคยทำอยู่แล้วมันจะไม่ลำบาก คือลูกเราประคบประหงมมาตั้งแต่เด็กมันทำได้อยู่แล้ว แล้วคนเขาก็มองออกอยู่แล้วว่าเออหมอนี่มันเลี้ยงลูกเป็นเด้อมันบ่ายมัน
เดี๋ยวอาจจะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจะอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเปลี่ยนตัวนี้ให้หน่อย
คือจะบ่ไหว
ต้องเปลี่ยนความดังสิ มันเห็นปะ